กราบสวัสดีครับ นะเป็นไงฮะวันนี้มีความสุขกันไหมครับ นะเห็นภาพการปราบ ม็อบชังชาติม็อบชังเจ้าแล้วก็ มีความสุขครับนะแอดมินก็ไม่รู้จะพูดคำไหนละฮะ เออนะครับรถฉีดน้ำฮะ <laughs> โอ้โหสุดยอดครับตบมือหน่อยฮะ ตบมือให้เจ้าหน้าที่ดังๆครับ นะตบมือให้เจ้าหน้าที่กันดังๆครับ นะโอ้โหทำหน้าที่ได้เยี่ยมยอดสุดยอดครับ นะนี่แหละฮะคือสิ่งที่คนรักชาติรักสถาบันอัดอั้นอยู่ในใจมานาน เมื่อไหร่จะกำจัดไอ้คนพวกนี้สักทีเมื่อไหร่จะเอาจริงสักที โอ้โหวันนี้ดีใจครับดีใจสุดๆฮะนะดีใจสุดๆครับเห็นเจ้าหน้าที่จัดการบ้านเมืองให้สงบเรียบร้อยได้ นะไอ้ม็อบป่วนชาติป่วนเมือง น่เป็นไงแกงเจ้าหน้าที่ครับแกงเจ้าหน้าที่เจอเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำแกงใส่ครับ <laughs> นะเจอเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำแกงใส่เลยครับ แหมไปหัวเราะเจ้าหน้าที่ใหญ่ไว้เจ้าหน้าที่โดนแกงเจ้าหน้าที่โดนแกงเป็นไงล่ะ นะ <laughs> เอาข่าวนี้จะไปแกงที่ไหนต่อล่ะ นะจะแกงส้มแกงมะรุมแกงเขียวหวานไก่แกงอะไรก็ว่ามานะครับอยากกินแกงอะไรก็ว่ามานะ เออเนี่ยได้ไปกินแกงในคุกหลายคนแล้วนะครับตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ ควบคุมตัวผู้ชุมนุมนะฮะขึ้นรถ เขามีหน่วยหน่วยควบคุมตัวด้วยนะครับเอาขึ้นรถเลย ขึ้นรถผู้ต้องหาไปดำเนินคดีได้ไปกินแกงในคุกเรียบร้อยครับ <laughs> นะ อ่าได้ไปกินแกงในคุกเรียบร้อยครับ นะ <laughs> เออไปกินแกงอยู่กับอานนท์ในแผ่นกวินนะ นะครับซึ่งตอนนี้นะฮะแอดมิน กำลังมองหาไอ้ไม้อยู่ไอ้ไม้มันหายไปไหนวะทำไมมันไม่มานำวะ หรือว่ามัน หนีตามช่องทางธรรมชาติไปแล้ววะ <laughs> นะ เออนะครับก็ต้องจับตาดูให้ดีฮะไอ้ไม้ครับมันจะเป็นมันจะไปนอนที่ไหนนะ นะแต่วันนี้แอดมินจะมาชวนทุกคนครับ นะได้เวลาแล้วฮะ ได้เวลาแสดงพลังของคนรักชาติแล้วครับอัดอั้นมานานทำยังไงดีวะทำไม ไม่กำจัดดีวะหมอเหรียญทองก็บอกเอ้ยถ้าเจ้าหน้าที่จัดการไม่ได้จะลงมือเอง นะแต่วันนี้เจ้าหน้าที่จัดการได้อย่างดีมาก นะครับ อ่าแอดมินก็เลยอยากจะขอชวนทุกคนนะครับที่รักชาติรักสถาบัน นะ มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กันครับ นะถ้าใครอยู่ใกล้เจ้าหน้าที่บ้านอยู่แถวนั้นแถวราชประสงค์แถวอะไรแถวนั้นแถวห้างเซ็นทรัลเวิลด์อะ ซื้อขนม ซื้อ เอ็ม ร้อย นะครับ ซื้อลูกอมซื้ออะไรก็ได้ครับเอาไปให้เจ้าหน้าที่ เป็นการแสดงพลังนะครับเขียนป้ายก็ได้ครับ เขียนป้ายเป็นกำลังใจครับเขียนว่า สู้ๆนะคะก็ได้สู้ๆนะครับ นะ นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่จัดการคนพวกนี้ครับ นะไปแสดงกันนะ เอาหมูปิ้งก็ได้ซื้อหมูปิ้งซื้ออะไรอร่อยอร่อยไปให้เจ้าหน้าที่กินครับ ซื้อผ้าเย็นซื้อ เอ็ม ร้อย ซื้ออะไรไปก็ได้ครับ นะ มีพระร่วมด้วยเหรอครับมีฮะ พระปลอมพระจริงก็ไม่รู้ครับนะ เออพระวัดไหนก็ไม่รู้ <laughs> นะครับอ่ะ อยากจะชวนทุกคนนะครับแอดมินก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่และ แอดมินจะไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วย แอดมินจะลงพื้นที่นะครับ ไปให้กำลังใจด้วย จะซื้อขนมนะฮะควักเงินตัวเองเลย หนึ่งพัน บาท นะ จะ ควักเงินตัวเองเลย หนึ่งพัน บาท ซื้ออะไร ขนมแหละลูกอมแหละนะแจกได้เยอะดี นะครับเอาไปให้เจ้าหน้าที่แสดงถึงน้ำใจครับ เอาให้เห็นว่าประชาชนที่รักชาติรักบ้านเมืองเมืองเนี่ย ก็ยังมี ก็ยังสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่จัดการ ครับ นะ เออแล้วก็เรื่องภาษีเนี่ยที่มันบอกว่า โอ๊ยใช้ภาษีมาปราบปรามประชาชนมันมันชอบอ้างจังเลยว่าภาษีภาษีใช้ภาษีอะภาษีชั้นใช้ภาษีชั้นอยู่นั่นแหละ นะอันนี้แอดมินก็สวนมันไปแล้วบอกว่าภาษีพวกพวกสามนิ้วคนเดียวหรือไง นะ คนอื่นก็ไม่เสียภาษีหรือไง นะฮะเออภาษีแอดมินนี่สนับสนุนให้เจ้าหน้าที่จัดการม็อบเลยรถอีปูจำนำข้าวมันซื้อมาสะใจมาก <laughs> รถฉีดน้ำซื้อมาสมัยอีปูนะเผื่อพอเผื่อม็อบไม่รู้ <laughs> เอามาฉีดใส่พวกเดียวกันเอง <laughs> เวรกรรมมีจริงครับเวรกรรมมีจริง นะฮะ เออ นะครับ เราประชาชนเหมือนกันฮะ นะมันชอบอ้างอยู่นั่นแหละประชาชนถูกคุกคาม นี่ไม่ใช่ประชาชนเหรอ นะคนอื่นไม่ใช่ประชาชนยังไง ฮะเป็นประชาชนฝ่ายเดียวเหรอ อย่ามาเหมาอ้างประชาชน นะครับประชาชนก็ไม่ได้สนับสนุนในม็อบสามนิ้วทุกคน ประชาชนก็ชังม็อบเขารังเกียจม็อบ สังคมเขารังเกียจม็อบแล้วตอนนี้ ห้างเฮิงก็ไม่เอาแล้วทำห้างเขาพังทำห้างก็เสียหายขายของก็ไม่ได้มาปิดถนนรถก็ติด นะ โอ้โหทำเนี่ย บี ที เอส ปิดคนกลับบ้านไม่ได้เดือดร้อนกันหมดเนี่ย วุ่นวาย นะทำบ้านเมืองวุ่นวาย เขาไม่เอาแล้วสังคมรังเกียจ นะครับเขามีแต่สนับสนุนตำรวจสนับสนุนเจ้าหน้าที่ นะ เออนะครับฝากนิดนึงนะฮะใครอยู่ใกล้บริเวณนั้นซื้อน้ำซื้ออะไรไปให้เจ้าหน้าที่หน่อยอะนะแล้วก็ไปเซลฟี่ไปอะไรก็ได้แล้วก็แชร์ลง ให้มันเป็นกระแสหน่อยว่า เนี่ยประชาชนสนับสนุนประชาชนรักเจ้าหน้าที่ ประชาชนอยากเห็นประเทศไทยสงบสุข ประชาชนอยากให้พวกม็อบเนี่ย กำจัดม็อบล้างลงส้วมไปเลยคณะกีฬาเนี่ย นะ อย่าให้มันมาปิดถนนอีก นะครับเอาน้ำฉีดลาดเหมือนส้วมอ่ะนะเหมือนที่ฉีดก้นอ่ะฉีดไปเลย นะเป็นขี้ คณะขี้ลาดของสกปรก สกปรกรกลุงลัง นะฉีดน้ำใส่มันไปเลยลาดลงส้วมให้หมด นะครับ เราต้องออกไปแสดงพลังสนับสนุนตำรวจปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาปะทะไปเราอย่าเราไม่ต้องปะทะเอง นะเจ้าหน้าที่เขาเสียสละ นะครับเราเห็นภาพวันนี้แล้ว เราเห็นการดำเนินการที่เฉียบขาด นะครับเราเห็นการดำเนินการที่เยี่ยมมาก เราต้องสนับสนุนแล้วต้องเราเราต้องร่วมพลังกันครับเป็นแรงหนุนแรงผลักดัน นะ แรงหนุนแรงแรงหนุนแรงผลักดันให้ตำรวจเจ้าหน้าที่มีกำลังใจเวลาคนเนี่ยนะฮะ เวลาทำงานปฏิบัติหน้าที่เนี่ยแล้วมีคนมาสนับสนุนมี คนมาให้ของเนี่ยมันจะเป็นพลังเพิ่มพลังครับ มันจะเพิ่มพลังในการปฏิบัติหน้าที่อย่างยิ่งเลย นะเอ้ยว่าเอ้ยมีคนสนับสนุนมีคนมาให้ของกินอร่อยอร่อยมีคนมาให้น้ำดื่มมีคนมาให้ดอกไม้ มีคนสนับสนุนอยู่ข้างหลังเพียบ นะ มีคนสนับสนุนอยู่ข้างหลังเพียบเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะได้ดำเนินการแบบมีความสบายใจมีความสุขว่าเอ้ย ฉันทำงานเพื่อประชาชน นะที่หนุนหลังฉันอยู่ไอ้พวกม็อบมันก็ประกาศอยู่นั่นแหละ ทหารเป็นศัตรูเจ้าหน้าที่เป็นศัตรู นะมันเป็นศัตรูกับคนทั้งประเทศ นะครับตอนนี้ประชาชนต้องแสดงออกว่าหนุนหลังเจ้าหน้าที่เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ครับ นะ อ่า นะฮะต้องไปครับต้องไปเป็นกำลังใจให้ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลที่ไหนสะดวกตรงไหนซื้อข้าวซื้อของ ซื้อของกินอร่อยอร่อยใครอยู่นครปฐมซื้อส้มโอมา ใครอยู่อยุธยาซื้อโรตีอร่อยอร่อยมา แวะมาให้เจ้าหน้าที่ ใครอยู่ตรงไหนสะดวกตรงไหน แวะเข้ามาแสดงพลังกันครับพรุ่งนี้ฮะ พรุ่งนี้ครับเอาไป นะไม่ได้นัดชุมนุมนะฮะเอาไปส่งเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วก็กลับบ้านปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการปะทะต่อไป เราเป็นกำลังเสริม นะครับเราเป็นกำลังเสริม เราอยู่แนวหลัง นะเจ้าหน้าที่อยู่แนวหน้านี่คือศึกสงครามอย่างหนึ่ง นะครับเราอยู่ในภาวะศึกสงครามนะฮะถ้าเปรียบง่ายๆนะครับเจ้าหน้าที่คือแนวหน้าที่จะคอยกำจัดขี้ราดลงส้วม นะเขาต้องการกำลังใจเขาต้องการพลัง นะเขาต้องการอาหารดีๆเขาต้องการ น้ำดื่มสดชื่นเขาต้องการเป๊ปซี่โคล่าเขาต้องการ อ่าเครื่องดื่มชูกำลัง เขาอุตส่าห์ออกมานอนบนถนนเขาไม่ได้อยู่บ้านสบายๆ นะครับเขาไม่ได้อยู่บ้านนะฮะ เขาอุตส่าห์ออกมาเสียสละนะครับเอาเงินภาษีที่ของแอดมินเนี่ย นะ ออกมาปราบม็อบเนี่ยนะครับเราต้องสนับสนุนอีกภาษีไม่พอบริจาคเพิ่มอีกใครมีเงินก็ให้เงินไปเลย ใครรวยก็ให้ไปเลย นะครับเดินแจกไปเลยคนละร้อยใครรวยเป็นเศรษฐีอ่ะ นะครับ นะใครรวยเป็นเศรษฐีเดินไปแจกเจ้าหน้าที่เลยใครรักชาติรักสถาบันและเป็นเศรษฐีเดินไปแจกเจ้าหน้าที่เลยครับ ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ หรือถ้ามันผิดกฎหมายไม่ให้เงินไม่ได้ก็ให้สิ่งของ ให้ลดบริการน้ำดื่มให้ลด บริการต่างๆเหมือนที่เราเคยสามัคคีกันตอนที่ถ้ำหลวงจำได้ไหมครับ ทุกคนสามัคคีกันเลย ร่วมใจกัน นะทุกฝ่ายนี่สูบน้ำทุกฝ่ายนี่มีร้านซักอบรีดก็ไปช่วยซักเสื้อผ้าอย่างเงี้ยนะครับ ร้านซักอบรีดก็ไปช่วยได้ ไปแสดงพลังนะฮะร้านซักอบรีดที่รักชาติรักสถาบันอยากสนับสนุนก็ไปช่วยได้ไปซักเสื้อซักผ้าให้เขาได้เพราะเขาไม่ได้นอนบ้าน อย่าลืมนะครับเขาออกมานอนกลางถนน นะฮะเขาเสื้อนี้ต้องเปียกปอนชุดเชิ้ตอะไรเขาต้องซัก นะ ข้าวหลวงอาจจะไม่อร่อยเท่าไหร่หรืออร่อยมากก็ไม่รู้ นะครับแต่เราต้องเพิ่มเพิ่มพลังเพิ่มแรงใจเป็นแนวหลังที่สนับสนุนเจ้าหน้าที่ครับ นะ นะครับมันเราต้องสนับสนุนให้เต็มที่ฮะ กำจัดให้พวกชังชาติมันประกาศชุมนุมอีกแล้วมันจะแกงอีกแล้ว <laughs> นี่มันบอกว่ากลับบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้นัดใหม่มันจะแกงอะไรอีก มันจะแกงเจ้าหน้าที่อะไรอีก นะเดี๋ยวมันก็นัดชุมนุมตรงนี้เดี๋ยวมันก็บอกเปลี่ยนเป็นนัดชุมนุมตรงนู้น มันบอกสักพักเดี๋ยวมันไปชุมนุมนู่น ปทุมธานีนู่นไปชุมนุมบางนานู่นไปชุมนุมอยุธยา <laughs> แกงไปเรื่อยเปื่อย นะครับแกงไปเรื่อยเปื่อย ม็อบมันบ้าม็อบมันประสาทแล้วตอนนี้มันคลั่งแล้วมันโดนแก๊สน้ำตาไป นะ มันโดนแก๊สน้ำตาไปมันอ้าวแสบตาอ๋อปล่อยเพื่อนเราอ๋อแสบตา นะแก๊สน้ำตาถ้าใครยังไม่เคยโดนนะครับ ลองเอา อ่าไอ้เนี่ยยาดมอ่ะ นะยาดมโป๊ยเซียนอ่ะลงมาป้ายตาดูครับ มาป้ายหน้าดูฮะ ร้ายแรงกว่านั้นสิบเท่าครับ แอดมินเคยโดนมาแล้วแค่เดินผ่านนะโอ้โหนี่ลืมตาไม่ขึ้นอ่ะสมัยนั้นอ่ะสมัยที่เขายิงกัน ที่ทำเสื้อเหลืองมั้งตอนนั้นแอดมินก็ ไปสังเกตการอยู่ นะครับเดินผ่านนี่โอ้โหลืมตาไม่ขึ้นอ่ะ นะฮะเดินผ่านนี่ลืมตาไม่ขึ้นเลยนะแก๊สน้ำตานะครับไอ้ม็อบมุ้งมิ้งมันยังไม่เคยโดนไง นะยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ <laughs> นี่แหละมันเป็นอย่างนี้ แม่ทัพนำม็อบไม่มีมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ชุมนุมสเปะสปะชุมนุมเอาแต่ใจชุมนุมเด็กน้อย มันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ นะ สมัยก่อนกปปสเสื้อแดงเขาโดนมามากว่านี้เยอะแยะ นี่ยังหน่อมแนมนะฉีดน้ำแค่นี้เดินชนเดินชน ฉีดน้ำยังหน่อมแนมนี่ยังไม่นับรวมถึงมือที่สามนะแอดมินละเสียวมากเลย นะฮะ แอดมินละเสียวมากเลย นะ ยังโอ้ยแหมดูไลฟ์สดก็เสียวบอกจะมีปั้งตอนไหนวะ ปั้งเสร็จ โหนแห่ศพนักศึกษาเนี่ยโอ้แอดมินเสียวมากเลยนะตอนดูสดไลฟ์สดเนี่ย นะครับ นะ โอ้โห เพราะว่าอะไรมันทำได้ทุกอย่างไง มันเดี๋ยวมันก็แห่ศพอะนะ แอดมินละเสียวมากเลยนะครับ เออ นะ <coughs> นะครับโอ้โห นี่แหละฮะประสบการณ์เด็กน้อยเป็นไงแล้วกลับบ้านก็ไม่ได้ <laughs> ฝนก็ตกนะกลับบ้านไปแม่ก็ด่าโอ๊ย อีลูก มึงกลับบ้านเดี๋ยวนี้เขาฉีด ยิงยิงฉีดน้ำแล้วกลับบ้านเดี๋ยวนี้ นะปรากฏกลับบ้านไม่ได้ <laughs> ไม่มีรถกลับ เป็นไงแกนนำเขาสนใจอะไรไหมแกนนำเขารับผิดชอบอะไรไหม นะเออนี่ยังไม่รวม ยังไม่รวมถึงไอ้ที่ติดเนี่ยติดคุกไปเนี่ยขึ้นรถไปเนี่ยแกนนำก็มารับผิดชอบไหม นะฮะอนาคตพังแล้วมีคดีติดตัวเรียบร้อยแล้ว นะครับมีคดีติดตัวเรียบร้อยแล้ววันนี้ยี่สิบกว่าคนโดน นะผิดพระราชกำหนดฉุกเฉินนะครับอย่ามาอ้างว่าชุมนุมโดยสงบชุมนุม เขาก็บอกอยู่ว่าห้ามชุมนุม <laughs> ฟังภาษาคนรู้เรื่องไหม ฮะเป็นคนไทยป่ะ พูดภาษาไทยฟังรู้เรื่องไหม ว่าพื้นที่เขาห้ามชุมนุมไม่ใช่มาอ้างว่าเขาก็ชุมนุมโดยสงบสงบบ้าอะไรปิดถนนเดือดร้อนกันไปทั่ว นะ ชุมนุมโดยสงบแต่ปิดถนนบ้าป่ะโว้ โว้ โอ้โดนโดนแกนนำหลอกโว้ ชุมนุมโดยสงบแต่ปิดถนนปิดถนนมันไม่สงบแล้วเขารถติดกลับบ้านไม่ได้ ทำบ้านเมืองวุ่นวาย ห้างก็ไม่มีใครเข้า ห้างก็จะเจ๊งเพราะพวกมันเนี่ยชุมนุมโดยสงบโว้ <laughs> โว้ ชุมนุมโดยสงบโว้ โอ้ใช้ใช้ใช้ยิงอ่าใช้ปืนฉีดน้ำรุนแรงเกินไปโว้ โอ้ <laughs> นะพูดภาษาคนรู้เรื่องปะเนี่ย นะพระราชกำหนดฉุกเฉินนะรู้เรื่องปะ เขาบอกว่าห้ามชุมนุมก็คือห้ามชุมนุมดิ ฮะพูดภาษาคนรู้เรื่องไหม ถ้าพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องต้องพูดภาษาฉีดน้ำนะ <laughs> เออ นะ ถ้ารุนแรงนู่น เอ็ม เจ็ดเก้า แล้วแบบสมัยยิ่งลักษณ์นู่น ยิงมาตั้มตั้มตั้มนู่น นั่นน่ะรุนแรงแล้ว นี่เขาเบาๆจิ๊บจิ๊บ นะฉีดน้ำฉีดฉีดฉีด โอ้ยอย่างกับเล่นสงกรานต์ <laughs> อย่างกับเล่นสงกรานต์ฉีดน้ำฉีดสมัยนู่นสมัยเสื้อเหลืองขาขาดแขนขาดอะรู้จักปะ ไอ้ม็อบมุ้งมิ้งเกิดไม่ทันอะนะยังเป็นวุ้นอยู่เลยมั้ง เออยังดูดนมแม่อยู่เลยมั้งเขายิงกันขาขาดอะนะ ที่อ่าม็อบเสื้อเหลืองอะ โดนเสื้อโดนยิ่งลักษณ์ยิงอะ เอ็ม เจ็ดเก้า อะ แก๊สน้ำตา น้องโบอะน้องโบไม่ใช่น้องโบพี่ไก่นะน้องโบที่เสื้อเหลืองอะ โดน เอ็ม เจ็ดเก้า เข้าท้องอะ นี่เบาๆนี่เบสิกไม่รุนแรง <laughs> ฉีดน้ำสงกรานต์ไม่รุนแรง นะ เออม็อบมุ้งมิ้ง โอ้โห ทำเป็นโอ้ยโดนแก๊สน้ำตาโอ้ยรุนแรงเหลือเกินโดนแก๊สน้ำตาโอ้ยโดนแก๊สน้ำตากลับบ้านไม่ได้ฝนก็ตกม็อบก็ไม่ให้กลับม็อบก็เทอ๋อ <laughs> เป็นไง เดือดร้อนพ่อแม่อีกไหม กลับบ้านไปเดือดร้อนพ่อแม่พ่อแม่เป็นห่วงไหม โดนจับไปเนี่ย เดือดร้อนทางบ้านไหมใครเดือดร้อนที่บ้านเดือดร้อน แกนนำมันมาเดือดร้อนด้วยไหมแกนนำมันมีแต่เอามาปลุกมาแห่มาโหนเพิ่ม นะวันเนี้ยที่โดนจับไปเนี่ย ใครเดือดร้อน พ่อแม่ไหมพี่น้องไหม หาเงินมาประกันตัวไหม ฮะ เสียประวัติไหม ไปสมัครงานบอกอ๋อผมโดนคดีอ่าทางชุมนุมชังชาติครับมีใครจะกล้ารับไหม ฮะถามหน่อย นะ เออนะครับ นะ ฉะนั้นวันนี้ต้องฝากไว้ครับฝากไว้สักนิดนึงนะฮะพวกเราต้องมารวมพลังกันครับพรุ่งนี้ฮะ พรุ่งนี้แอดมินจะไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ครับ นะแต่จะไม่จะจะไม่ไปเยอะนะครับไปอาจจะไปคนเดียวนี่แหละนะจะได้สะดวกดี นะครับไปคนเดียวนี่แหละซื้อของไป นะพันหนึ่งนะครับมีตังแค่นี้ฮะ นะมีตังแค่นี้นะครับซื้อไปพันหนึ่งแต่ถ้าใครอยากซื้อเพิ่มก็ซื้อไปให้เองสะดวกก็ซื้อไปให้เองนะครับ แสดงพลังกันเยอะๆครับ แอดมินรู้ว่าคนไทยรักสถาบันรักชาติเต็ม ประเทศ วันนี้ถึงเวลาที่จะต้องมาแสดงพลังกันค่ะ ออกไปถ่ายรูปกับเจ้าหน้าที่ออกไปให้ดอกไม้ออกไปให้สิ่งของ ออกไปให้ ผ้าเย็นออกไปให้ลูกอมออกไปให้ ข้าวมันไก่อร่อยแถวประตูน้ำอ่ะ นะซื้อข้าวมันไก่เหมาเลยข้าวมันไก่สีชมพูอ่ะ นะไปเหมาร้านเลยให้เจ้าหน้าที่กินของอร่อย นะครับ นะให้รู้ว่าพลังของคนรักสถาบันนี่มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน นะ นะครับ พรุ่งนี้แอดมินจะไปนะฮะไปให้กำลังใจแล้วก็จะไปติดตามสถานการณ์ว่ามันจะแกงอะไรเจ้าหน้าที่ <laughs> นะ พรุ่งนี้ฮะวันเสาร์ไปได้ครับวันหยุดงานนะแต่วันธรรมดาไปไม่ได้ครับทำงาน นะพรุ่งนี้ก็จะไปครับเพราะว่า น่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวจะไปรายงานสดให้ฟังเดี๋ยวจะไปไลฟ์สดที่แถวนั้นน่ะที่มันจะแกงกันนะ เออไปเกาะติดการชุมนุมฮะไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวแอดมินใส่วิกไปฮะ <laughs> เดี๋ยวแอดมินใส่วิกไปครับนะมันจำแอดมินไม่ได้หรอกนะ เออ นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินใส่วิกไปแล้วก็แต่งหญิงไปทาปากแดงไป <laughs> มันเห็นแอดมินมันก็วิ่งหนีแล้วฮะเดี๋ยวแอดมินไปไล่จูบมัน <laughs> ดีไหม แอดรับบริจาคเปล่าครับแอดแอดไม่ไม่รับฮะเดี๋ยววุ่นวายครับนะ ไม่อยากรับบริจาคฮะเดี๋ยววุ่นวายนะ ก็ถ้าใครอยากแสดงพลังอยากอะไรก็ อ่า ตาม ตามสะดวกครับนะไปได้ก็ไปไปไม่ได้ก็ ส่งกำลังใจก็พอนะครับ นะ เออ หรือจะฝาก คนอื่นก็ได้ครับ <laughs> ฝากพี่ฝากน้องใครแถวนั้นอยู่ใกล้ ก็ฝากไปซื้อเอานะ นะครับแอดมินไม่อยากจะวุ่นวายเดี๋ยวดราม่ากันอีกรับเงินบริจาคเนี่ยวุ่นวายฮะ นะ นะครับบอกอันนี้บอกห่มเหลืองไป <laughs> ห่มเหลืองไปเลยอ่ะเออใส่เสื้อเหลืองไป นะครับแอดมินจะใส่เสื้อเหลืองไปนะฮะ อ่า ใส่เสื้อเหลืองไปแสดงพลังแล้วก็ถือป้ายไปอันนึงบอก อ่าเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่สู้ๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปแล้วก็ ก็เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าฝนตกฟ้าร้องไหมหรือว่าอะไรยังไง นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องดูด้วยนะแล้วก็ต้องดูว่าตรงไหนที่สามารถที่จะให้ มอบของให้เจ้าหน้าที่ได้นะครับไม่เราจะไม่ไปอยู่ในจุดเสี่ยง นะครับ เพราะมันจะเป็นการขัดขวางเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงาน เดี๋ยวจะเป็นภาระของเขาเปล่าๆเราเอ่อ เราอยู่รอบนอกฮะเราเป็นกองหนุนนะ นะครับ แอดมินไม่ติดป้ายหาผัวแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปม็อบมุงมิงเดี๋ยวเออไม่แน่นะ ไปม็อบมุงมิงแอดมินอาจจะได้ สาวๆกลับบ้านก็ได้นะ <laughs> เออม็อบมุงมิงไงเออสาวๆนั้นเลย นะครับ นะ ทุกนะ โอเคฮะวันนี้ก็จะฝากย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ <coughs> วันนี้อยากฝากนิดนึงนะฮะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะครับใครสะดวกไปก็ไปใครไม่สะดวกก็ อ่าเป็นกำลังใจให้อยู่ในโซเชียลก็ได้นะครับเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาติดตามกันฮะว่าแอดมินจะไปให้กำลังใจตรงไหน นะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ